สวัสดีค่ะ เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับช่องหมอฟ้าไพ่ยิปซีนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการอ่านดวงประจำวันนะคะ สถานการณ์โดยรวมของคนที่เกิดทั้ง 7 วันนะคะ ประจำวันศุกร์นะคะ ที่ 19 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2564 นะคะคำพยากรณ์ดวงประจำวันเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้าง เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยก็แล้วกันนะคะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดในแต่ละวันนะคะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ทักแชททักไลน์หมอฟ้าได้นะคะ ID ไลน์ตามที่หมอฟ้าขึ้นนะคะ ส่วน Facebook ก็พิมพ์ว่าหมอฟ้าไพ่ยิปซีนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็ตั้งจิตอธิษฐานกันได้เลยนะคะ ขอให้ไพ่ยิปซีนี้นะคะ จงบอกกล่าวสถานการณ์โดยรวมนะคะ ของคนที่เกิดทั้ง 7 วันนะคะ ประจำวันศุกร์ที่ 19 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2564 นี้ได้อย่างถูกต้องแม่นยำและชัดเจนนะคะ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ ตั้งแต่คนเกิดวันอาทิตย์นะจ๊ะ 1 2 3 มาดูนะคะว่าคนวันอาทิตย์จะได้ไพ่อะไรกันบ้างนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ได้ไพ่ Temperance นะคะ ก็เรียกว่าจะได้รับข่าวดีนะคะนะการเดินทางการติดต่อการเจรจาการสื่อสารจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ เรียกว่าชีพจรลงเท้าเลยนะคะ Hermit นะคะ อาจจะมีในเรื่องของการเรียนรู้นะคะ การศึกษาหาวิชาความรู้สิ่งต่างๆ เพิ่มเติมนะคะ ใครบางคนอาจจะหมกมุ่นอยู่กับตำรับตำราหนังสือหนังหาในโลกออนไลน์ในโลกสื่อโซเชียลก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ หรือใครบางคนมักจะเป็นที่ปรึกษาเป็น consult ให้กับผู้อื่นนั่นเองนะคะนะเรียกว่าคนเกิดวันอาทิตย์ดวงมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้การอุปถัมภ์นะคะ หัวหน้างานให้ความเมตตาเอ็นดูดีการค้าการขายมีลูกค้าเข้ามาอยู่ตลอดเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะนะรวมถึงไพ่ Hermit นะคะ มีดวงของการเดินทางไปไหว้พระไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เดินทางไปพบผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เดินทางเพื่อที่จะไปหาวิชาความรู้นะคะ สร้างศักยภาพที่ดีให้กับตนเองนั่นเองนะคะ Strength นะคะ ก็เรียกว่าเข้มแข็งอดทนนะคะ งานหนักงานเหนื่อยงานเยอะงานมาก มีปัญหามีอุปสรรคเข้ามานะคะ เรียกว่าต้องอดทนต้องต่อสู้ต้องฝ่าฟันกันไปนะคะ แล้วจะสามารถผ่านพ้นไปได้นะคะ เรียกว่าดวงมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะนะรวมถึงนะคะ คนวันอาทิตย์นะคะนะถ้าในเรื่องของการเงินนะคะ ก็เรียกว่าช่วงนี้หาเก่งนะคะ แต่ก็ใช้เก่งได้มาจ่ายไปเข้าซ้ายจ่ายขวานะคะ บางคนก็หมดไปกับหนังสือหนังหาตำรับตำราวิชาความรู้นะคะกว่าการลงทะเบียนเรียนคอร์สสั้นๆนั่นเองนะคะ ก็เรียกว่าการเงินนะคะนะยังมีเข้ามาให้หมุนให้จับจ่ายใช้สอยนะคะ แต่เป็นเงินหมุนเวียนมากกว่านะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะนะก็เรียกว่าใครที่มีปัญหาการทะเลาะกันงอนกันอยู่ไม่เข้าใจกันมีดวงของการกลับมาคืนดีกันอภัยให้กันนะคะ คนโสดนะคะ เรียกว่าช่วงนี้นะคะโสดนานแต่งงานช้านะคะ ถ้าจะพบรักก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะได้พบรักกับคนที่อายุมากกว่านั่นเองนะคะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนวันอาทิตย์ต้องระมัดระวังในเรื่องของการกินการทานด้วยนะคะนะระบบขับถ่ายอาหารไม่ย่อยท้องอืดท้องเฟ้อนะคะนะปวดหลังปวดกระดูกสันหลังความดันไมเกรนนะคะ การเดินการทรงตัวอาการวิงเวียนศีรษะนะคะระบบน้ำในร่างกายวันนี้ทานน้ำเยอะๆนะคะนะรวมถึงจะเกี่ยวข้องในเรื่องของไตกระเพาะปัสสาวะด้วยนะคะหรือใครบางคนอาจจะมีเหตุให้ต้องพบแพทย์พบหมอได้นะคะในช่วงนี้รวมถึงบุตรบริวารลูกหลานอาจจะเกิดการเจ็บป่วยไม่สบายได้ด้วยเช่นกันนะคะนะคนวันอาทิตย์นะคะถามว่าโชคลาภมีไหมโชคลาภมีนะคะนะคนวันอาทิตย์หมอฟ้าแนะนำว่าให้หมั่นสวดมนต์ไหว้พระนะคะขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะจากสิ่งที่เราเคารพนับถือแล้วก็บูชานั่นเองนะคะนะเรียกว่าแล้วจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะสำหรับใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะคนวันอาทิตย์วันนี้มีไพ่ใบใหญ่ถึง4ใบเลยนะคะนะ ถ้าเป็นตัวเลขจากไพ่ยิปซีนะคะก็จะมีเลข4เลข9เลข5แล้วก็เลข8นะคะที่จะให้โชคนะคะสำหรับคนวันอาทิตย์นะจ๊ะ ต่อไปนะคะขอโทษนะ ต่อไปนะคะคนวันจันทร์นะคะ1 2 3มาดูนะคะว่าคนวันจันทร์จะได้ไพ่อะไรกันบ้างนะคะคนวันจันทร์7ถ้วยนะคะนะความฝันความหวังนะคะนะ7ถ้วยอยากจะทำไปหมดทุกอย่างเลยนะคะช่วงนี้อย่าอยู่กับความเพ้อฝันนะคะต้องลงมือทำด้วยนะคะนะเด็กถือดาบมีเรื่องให้ต้องกังวลใจร้อนอกร้อนใจว้าวุ่นใจนะคะบุตรบริวารลูกหลานจะนำพาปัญหาความวุ่นวายใจมาให้นะคะรวมถึงคนเกิดวันจันทร์ต้องระมัดระวังในเรื่องของการทะเลาะกันมีปากเสียงมีข้อขัดแย้งมีเรื่องไม่เข้าใจกันนะคะนะอาจจะขัดผลประโยชน์กันนั่นเองนะคะราชินีพระจันทร์นะคะการงานการวางแผนงานการวางโครงการการมีไอเดียมีโปรเจกต์ความคิดสร้างสรรค์สิ่งต่างๆนะคะแต่ช่วงนี้อาจจะต้องอยู่ในช่วงของจังหวะและเวลาแล้วก็การรอคอยนั่นเองนะคะนะ Devil นะคะนะเรียกว่าคนเกิดวันจันทร์นะคะช่วงนี้นะคะระมัดระวังในเรื่องของการถูกโกงถูกหักหลังถูกเอารัดเอาเปรียบนะคะหรือใครบางคนอาจจะกำลังรู้สึกว่าไม่ได้รับความยุติธรรมนะคะนะจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะนะถูกเอารัดเอาเปรียบอยู่ในช่วงนี้นั่นเองนะคะถ้าในเรื่องของการเงินนะคะก็เรียกว่าคนวันจันทร์กินเก่งทานเก่งใช้เงินเก่งนะคะนะเรียกว่ารายรับนะคะไม่พอกับรายจ่ายนั่นเองนะคะคุณผู้หญิงมักจะหมดไปกับเสื้อผ้าความสวยความงามนะคะนะหรือถ้าเป็นคุณผู้ชายช่วงนี้อาจจะพบผู้หญิงที่สวยนะคะนะที่รู้สึกว่าอาจจะต้องเปย์ให้นั่นเองนะคะนะระมัดระวังนิดนึงนะคะการเงินอาจจะหมดไปกับเธอได้นะคะ รวมถึงนะคะใครที่ทำงานนะคะหมอฟ้าแนะนำว่าวันนี้นะคะให้แต่งตัวให้ดูดีนะคะให้สวยให้ดูดีนะคะเพื่อที่จะเป็นการปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ยนะคะนะบนร่างกายบนหน้าตาให้กับตนเองด้วยนะคะการเงินก็ให้มีความรอบคอบด้วยก็แล้วกันนะคะถ้าในเรื่องของความรักนะคะใครบางคนเรียกว่าต้องระมัดระวังในเรื่องของปัญหามือที่3ปัญหารักสามเศร้านะคะการมีกิ๊กนะคะมีคนแอบคุยมีความรักที่เป็นความลับนั่นเองนะคะคนโสดนะคะระมัดระวังนิดนึงนะคะตัวเราอาจจะเข้าไปเป็นมือที่3ของบุคคลอื่นได้นะคะรวมถึงใครบางคนมักจะมีความรักที่หลากหลายนะคะรักไว้เผื่อเลือกนะคะหรือใครบางคนก็เรียกว่ามีดวงของการได้พบรักเพศเดียวกันนั่นเองนะคะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนเกิดวันจันทร์นะคะ ต้องระมัดระวังในเรื่องของของแหลมของมีคมอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆด้วยนะคะ เช่นมีดบาดนะคะนะรวมถึงกินทานนะคะ ก็ต้องระมัดระวังนะคะ ท้องร่วงท้องเสียนะคะ โรคกระเพาะกรดไหลย้อนนะคะ วิงเวียนศีรษะไตกระเพาะปัสสาวะนะคะ ระบบน้ำในร่างกายไม่สมดุลด้วยนะคะนะ รวมถึงนะคะ ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ คนเกิดวันจันทร์เดวิลนะคะนะมักจะเกี่ยวข้องในเรื่องของธุรกิจสีเทาๆนะคะนะการเล่นหวยนะคะ การเป็นเจ้ามือนั่นเองนะคะ ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคลองดูนะคะ ตัวเลขจากความฝันนะคะ จะให้โชคได้นะคะ ถ้าเป็นตัวเลขจากไพ่ยิปซีนะคะ ก็จะมีเลข5มีเลข2นะคะนะแล้วก็เลข1นะคะ ที่จะให้โชคนะคะสำหรับคนวันจันทร์นะคะ ต่อไปนะคะ คนวันอังคารนะคะ1 2 3มาดูนะคะว่าคนวันอังคารจะได้ไพ่อะไรกันบ้างนะคะ คนวันอังคาร10ไม้เท้านะคะ งานหนักงานเหนื่อยงานเยอะงานมากนะคะ รับภาระหลายสิ่งหลายอย่างเลยทีเดียวนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีเหตุให้ต้องแบกยกหามของหนักด้วยนะคะนะระมัดระวังในเรื่องของกระดูกเข่าข้อนะคะ การปวดบ่าปวดไหล่น่องหน้าแข้งกล้ามเนื้ออักเสบด้วยนะคะอัศวินถ้วยนะคะ ได้กัลยาณมิตรที่ดีได้เพื่อนที่ดีเข้ามานะคะ รวมถึงตัวเราเองนะคะ ก็เรียกว่าเป็นมิตรกับคนรอบข้างนะคะ เป็นที่ปรึกษาให้กับผู้อื่นได้เป็นอย่างดีนะคะไพ่พระสังฆราชนะคะ การเรียนรู้การศึกษาหาวิชาความรู้สิ่งต่างๆ เพิ่มเติมนะคะ รวมถึงหน้าที่การงานถ้ามีปัญหานะคะ ก็เรียกว่าสามารถที่จะไกล่เกลี่ยเคลียร์กันได้พูดคุยกันได้นั่นเองนะคะ หรือนะคะนะอาจจะต้องมองหาผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ที่เขามีความชำนิชำนาญนะคะ ในหน้าที่การงานที่ตัวเราทำอยู่นะคะนะเพื่อที่จะขอคำแนะนำนะคะ ขอวิธีแก้ไขปัญหาสิ่งต่างๆนะคะ จากเขาได้ด้วยเช่นกันนะคะ5ถ้วยนะคะ คนเกิดวันอังคารนะคะ เป็นคนที่เรียกว่าขี้น้อยใจนะคะนะวันนี้อาจจะกำลังคิดถึงสิ่งต่างๆที่ผ่านมาแล้วคิดถึงอดีตนะคะนะคิดถึงเรื่องราวเก่าๆอยู่นะคะนะอย่าหมกมุ่นนานจนเกินไปนะคะ ต้องก้าวผ่านตรงนั้นมาให้ได้นะคะนะหรือใครบางคนช่วงนี้อาจจะหมกมุ่นอยู่กับหนังสือหนังหาตำรับตำราหาวิชาความรู้การเรียนรู้นะคะ การใฝ่รู้นะคะ สิ่งต่างๆให้กับตัวเองการต่อยอดธุรกิจนั่นเองนะคะถ้าในเรื่องของการเงินนะคะ เรียกว่าคนเกิดวันอังคารนะคะ การเงินมีรายรับที่ดีเข้ามานะคะนะเรียกว่าดวงมีคนคอยอุปถัมภ์มีคนคอยช่วยเหลือการเงินไม่ติดขัดนะคะนะแต่ใครบางคนช่วงนี้อาจจะหมดไปกับการลงทุนนะคะนะการขยับขยายกิจการนะคะ การต่อยอดธุรกิจการ หมดไปกับการเรียนรู้นะคะ หนังสือหนังหาสิ่งต่างๆ นั่นเองนะคะถ้าในเรื่องของความรักนะคะ เรียกว่าช่วงนี้อาจจะอยู่ในสภาวะที่นอยๆงอนกันนะคะนะหรือว่าอารมณ์ขี้หึงขี้หวงขี้ระแวงกันนั่นเองนะคะนะใครที่มีปัญหาการทะเลาะกันยังมีดวงของการกลับมาคืนดีอภัยให้กันนะคะ เรียกว่ายังตัดกันไม่ขาดนั่นเองนะคะ รักๆเลิกๆนะคะ หรือคนโสดนะคะ ช่วงนี้ใครบางคนอาจจะกำลังรอคอยความรักครั้งเก่าๆอยู่หรือเปล่านะคะนะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนเกิดวันอังคารนะคะนะหมอฟ้าบอกไปแล้วนะคะ10ไม้เท้านะคะ ส่วน5ถ้วยนะคะ ต้องระมัดระวังในเรื่องของการปวดบ่าปวดต้นคอนะคะนะเช้ามานะคะ หมอฟ้าแนะนำให้ใส่บาตรทำบุญกรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะนะรวมถึงให้มีในเรื่องของการสวดมนต์การนั่งสมาธินะคะ นั่งวิปัสสนากรรมฐานนะคะนะหรือว่าให้ไหว้พระนะคะนะ ให้ไหว้พระนะคะนะพระพุทธรูปนะคะ สิ่งที่เราเคารพนับถือแล้วก็บูชานั่นเองนะคะนะจะเป็นการเสริมดวงให้กับตัวเองนะคะ ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะนะวันนี้นะคะ ส่วนใหญ่จะมีโชคในเรื่องของหน้าที่การงานมากกว่าโชคลาภลอยนะคะนะ ถ้าเป็นตัวเลขจากไพ่ยิปซีนะคะ ก็จะมีเลข0นะคะนะเลข0นะคะนะแล้วก็เลข5นะคะ ที่จะให้โชคนะคะสำหรับคนวันอังคารนะจ๊ะ ต่อไปนะคะ คนวันพุธนะคะ มาดูนะคะว่าคนวันพุธจะได้ไพ่อะไรกันบ้าง คนวันพุธแฮงแมนเลยนะคะ วันนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพนะคะ ปวดหลังนะคะนะ ปวดบ่าปวดไหล่น่องหน้าแข้งกล้ามเนื้ออักเสบความดันไมเกรนไตกระเพาะปัสสาวะนะคะ เบาหวานไขมันด้วยนะคะ เรียกว่าแฮงแมนอยู่ในสภาวะที่อึดอัดใจนะคะ กังวลใจนะคะ กับบางสิ่งบางอย่างนั่นเองนะคะ The Fool นะคะ เราต้องปล่อยวางนะคะนะ ต้องพร้อมที่จะรับกับสิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นนะคะ เรียกว่าไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลนะคะนะกล้าที่จะลุยกล้าที่จะ ทำดีกว่านะคะนะ5ดาบนะคะ ใครบางคนอยู่ในสภาวะที่อึดอัดใจนะคะเหนื่อยๆกับงานเบื่องานอยากเปลี่ยนงานอยากย้ายงานนะคะ อยากลาหยุดอยากลาพักร้อนด้วยนะคะ ช่วงนี้อาจจะเดินทางไปพักผ่อนนะคะ ไปพบเพื่อนเก่ามิตรเก่านะคะ เดินทางไปในสถานที่เก่าๆก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ5ดาบช่วงนี้อาจจะมีในเรื่องของการถูกขัดแข้งขัดขากันนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ หรืองานหัวงานประมูลนะคะ ช่วงนี้เราอาจจะสู้เขาไม่ได้นะคะนะรวมถึงต้องระมัดระวังนะคะ การมีปัญหานะคะ กับผู้บังคับบัญชากับหัวหน้างานด้วยนะคะ ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นิดนึงนะคะนะการค้าการขายนะคะ วันนี้ต้องอารมณ์ดีสนุกสนานเฮฮานะคะ เรียกว่าต้อง entertain นะคะ ต้องดูแลลูกค้าเอาใจใส่เป็นอย่างดีเน้นในเรื่องของสุขลักษณะความสะอาดนะคะ เป็นหลักนะคะ รวมถึงต้องใจกล้าบ้าบิ่นต้องเรียกว่ากล้าที่จะทำในสิ่งที่มันแปลกแหวกแนวกว่าคนอื่นเขานั่นเองนะคะถ้าในเรื่องของการเงินนะคะ เรียกว่าคนเกิดวันพุธนะคะ หาเก่งใช้เก่งมากนะคะ ช่วงนี้ใครบางคนอยู่ในสภาวะติดขัดนะคะ การเงินชักหน้าไม่ถึงหลังนะคะนะหรือใครบางคนอาจจะต้องมีเหตุให้ต้องกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะ หรือกู้เงินนอกระบบก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะถ้าในเรื่องของความรักนะคะนะก็เรียกว่าทะเลาะกันงอนกันมีปัญหากันไม่เข้าใจกันรักรักเลิกเลิกนะคะ ยังตัดกันไม่ขาดสักทีนึงนะคะนะหรือใครที่กำลังศึกษาดูใจกันอยู่ช่วงนี้อาจจะมีในเรื่องของการถูกกีดกันจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ จากคนรอบข้างที่อาจจะไม่เห็นดีด้วยนั่นเองนะคะ ใครบางคนยังรอคอยความรักครั้งเก่าๆอยู่เลยนะคะนะเดอะฟูเรียกว่าช่วงนี้นะคะ ถ้าคนโสดนะคะ ก็ยังรักสนุกยังไม่ผูกพันนั่นเองนะคะนะยังมีรักที่หลากหลายรักไปเรื่อยๆนะคะเพราะเรียกว่าใครบางคนอาจจะเคยผิดหวังในเรื่องของความรักมาแล้วนะคะเลยไม่กล้าที่จะเปิดใจให้กับใครนะคะถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะคนเกิดวันพุธนะคะก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุกระดูกเข่าข้อการลื่นการหกล้มนะคะการปวดบ่าปวดไหล่นะคะน่องหน้าแข้งกล้ามเนื้ออักเสบด้วยนะคะคนเกิดวันพุธนะคะหมอฟ้าแนะนำให้หมั่นทำบุญกับคนยากไร้กับคนพิการนะคะนะกับเด็กกำพร้านะคะนะรวมถึงนะคะเช้ามาให้ใส่บาตรทำบุญกรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคลองดูนะคะตัวเลขเก่าๆตัวเลขเรียงๆตัวเลขเบิ้ลๆจะให้โชคนะคะถ้าเป็นตัวเลขจากไพ่ยิปซีนะคะก็จะมีเลข2มีเลข0แล้วก็เลข5นะคะที่จะให้โชคนะคะสำหรับคนวันพุธนะจ๊ะ ต่อไปนะคะคนวันพฤหัสนะคะ1 2 3มาดูนะคะว่าคนวันพฤหัสจะได้ไพ่อะไรกันบ้างนะคะคนวันพฤหัสนะคะคิงดาบนะคะต้องอดทนต้องต่อสู้ต้องฝ่าฟันนะคะมีหลายสิ่งหลายอย่างให้ต้องคิดให้ต้องตัดสินใจนะคะสี่ถ้วยหลายสิ่งหลายอย่างไม่เป็นอย่างที่เราคิดแล้วก็หวังเอาไว้นะคะในช่วงนี้นะคะ3ถ้วยแต่ก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะนะงานเลี้ยงงานประชุมงานอบรมงานสัมมนานะคะนะรวมถึงวันนี้จะทำอะไรให้รอบคอบให้ใจเย็นให้มีสตินะคะนะอย่าหงุดหงิดอย่าเอาแต่ใจอย่าขี้เหวี่ยงขี้วีนจนเกินไปนะคะการทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มนะคะต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะคะจึงจะประสบผลสำเร็จนะคะถ้าในเรื่องของการเงินนะคะคนเกิดวันพฤหัสกินเก่งทานเก่งใช้เงินเก่งนะคะเรียกว่าใครบางคนช่วงนี้อยู่ในสภาวะชักหน้าไม่ถึงหลังนะคะกังวลใจในเรื่องของการเงินนั่นเองนะคะรวมถึงนะคะถ้าในเรื่องของความรักนะคะคนวันพฤหัสนะคะนะเรียกว่าให้ระมัดระวังในเรื่องของการ คำพูดนะคะการทะเลาะนะคะการมีปากมีเสียงกันอารมณ์ขี้หึงขี้หวงขี้ระแวงนะคะหรือใครบางคนอาจจะงอนเพื่อที่จะให้คู่รักคู่ครองมางอนง้อนั่นเองนะคะนะรวมถึงนะคะคนที่มีคู่แล้ว3ถ้วยขึ้นมานะคะมีดวงของการตั้งท้องตั้งครรภ์ด้วยนะคะแต่ถ้าเป็นคนโสดนะคะช่วงนี้เรียกว่าเลือกมากเลือกเยอะหาคู่รักหาคนถูกใจยากนะคะ รวมถึงนะคะถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะคนเกิดวันพฤหัสนะคะต้องระมัดระวังในเรื่องของการปวดท้องนะคะโรคกระเพาะกรดไหลย้อนปวดประจำเดือนนะคะนะหรือใครบางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของริดสีดวงนะคะนะกินทานอาหารไม่ค่อยจะย่อยนะคะนะก็เรียกว่าให้ ควบคุมในเรื่องของอาหารนะคะนะสุขลักษณะด้วยก็แล้วกันนะคะรวมถึงคนเกิดวันพฤหัสนะคะเด็กถือถ้วยขึ้นมานะคะหมอฟ้าแนะนำให้มันสวดมนต์นะคะทำบุญนั่งสมาธินั่งวิปัสสนากรรมฐานนะคะการบวชชีพราหมณ์นะคะหรืออาจจะมีในเรื่องของการปล่อยปลาในตลาดสดนะคะการไถ่ชีวิตโคกระบือก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคโชคลาภมีนะคะแต่อย่าลืมบวก1ลบ1นะคะเดี๋ยวมันจะเฉียดนะคะมันจะเจ็บปวดใจได้นะคะถ้าเป็นตัวเลขจากไพ่ยิปซีนะคะคนวันพฤหัสจะมีเลข1มีเลข4แล้วก็เลข3นะคะ แนะนำว่าให้ทำบุญก่อนการเสี่ยงโชคนะคะ ต่อไปนะคะ คนวันศุกร์นะคะ1 2 3มาดูนะคะว่าคนวันศุกร์จะได้ไพ่อะไรกันบ้างนะคะ คนวันศุกร์นะคะ4ถ้วยนะขอโทษนะคะ4ไม้เท้าหน้าที่การงานมีความมั่นคงดีนะคะนะ ประสบผลสำเร็จดีนะคะ10เหรียญจะเกี่ยวข้องในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินที่อยู่ที่อาศัยนะคะจะมีในเรื่องของการซื้อขายการเซ็นสัญญาสิ่งต่างๆนะคะข้อตกลงกันเกิดขึ้นด้วยนะคะ7เหรียญนะคะรวมถึงใครบางคนอาจจะกำลังมองในเรื่องของการลงทุนการขยับขยายกิจการการต่อยอดธุรกิจนะคะหรือการต่อเติมนะคะนะขยับขยายบ้านที่อยู่ที่อาศัยนั่นเองนะคะก็เรียกว่าหน้าที่การงานประสบผลสำเร็จดีนะคะนะมีความมั่นคงดีนะคะนะได้รับความไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้างานเป็นอย่างดีได้เพื่อนร่วมงานที่ดีนะคะมีช่องทางมีลู่ทางมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะบุตรบริวารลูกหลานจะนำพาข่าวดีมาให้ด้วยนะคะถ้าในเรื่องของการเงินนะคะคนเกิดวันศุกร์นะคะมีโอกาสที่จะได้รับทรัพย์รับโชครับเงินก้อนใหญ่นะคะใครที่ติดต่อแบงก์ติดต่อธนาคารนะคะนะทำบัตรเครดิตทำสินเชื่อสิ่งต่างๆนะคะเรียกว่าจะได้รับข่าวดีในช่วงนี้นะคะหรือใครบางคนอาจจะมีในเรื่องของการยื่นกู้นะคะนะเกี่ยวข้องในเรื่องของบ้านนั่นเองนะคะนะก็เรียกว่าจะประสบผลสำเร็จนะคะนะมีรายได้ที่ดีเข้ามานะคะรวมถึงมีโชคลาภลอยแบบฟุกๆเข้ามาด้วยนะคะตัวเลขจากบ้านเลขที่นะคะตัวเลขจากทะเบียนรถตัวเลขจากเด็กจะให้โชคนะคะถ้าในเรื่องของความรักนะคะคนเกิดวันศุกร์นะคะเรียกว่าแฮปปี้สุขสันต์มีความสุขดีนะคะเข้าอกเข้าใจกันดูแลกันเป็นอย่างดีนะคะคนโสดนะคะช่วงนี้อาจจะโฟกัสไปในเรื่องของหน้าที่การงานมากกว่าความรักนะคะนะ รวมถึงนะคะถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะคนเกิดวันศุกร์นะคะใครที่เจ็บป่วยไม่สบายอยู่จะมีอาการที่ดีขึ้นนะคะใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคโชคลาภมีค่ะตัวเลขจากไพ่ยิปซีนะคะเลข4เลข0แล้วก็เลข7นะคะที่จะให้โชคนะคะสำหรับคนวันศุกร์นะคะ ต่อไปนะคะคนวันเสาร์นะคะ มาดูนะคะว่าคนวันเสาร์จะได้ไพ่อะไรกันบ้างคนวันเสาร์5ถ้วยนะคะช่วงนี้มีความกังวลใจอึดอัดใจน้อยอกน้อยใจนะคะคิดถึงหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ผ่านมานะคะคิดถึงอดีตนะคะนะคิดถึงเพื่อนเก่าคิดถึงคนรักเก่านะคะคิดถึงคนที่จากไปแล้วนั่นเองนะคะเรียกว่าคนเกิดวันเสาร์วันนี้อยู่ในสภาวะที่ทุกข์ในเรื่องของความคิดนะคะคิดในเรื่องซ้ำๆคิดในเรื่องเดิมๆไม่ปล่อยวางนั่นเองนะคะ8ไม้เท้านะคะนะเรียกว่าจะมีช่องทางมีลู่ทางมีโอกาสดีๆเข้ามาในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ Wheel of Fortune นะคะมีในเรื่องของการเรียนรู้การศึกษาหาวิชาความรู้สิ่งต่างๆเพิ่มเติมนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหนังสือหนังหาตำรับตำรานะคะหรือว่าในโลกออนไลน์โลกสื่อโซเชียลนั่นเองนะคะเรียกว่ามีโชคเข้ามานะคะดวงดีเข้ามานะคะนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเรียนนะคะนะหรือโชคลาภลอยด้วยนะคะ Tower นะคะก็เรียกว่าจะมีในเรื่องของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการออกจากงานการย้ายงานนะคะหรือโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยนะคะรวมถึง Tower นะคะใครที่ทำงานเกี่ยวข้องในเรื่องของงานรับเหมางานก่อสร้างงานขายประกันนะคะนะก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะได้รับงานโครงการใหญ่ๆด้วยนะคะนะ หรือใครที่มีในเรื่องของการสร้างบ้านนะคะนะใครบางคนอาจจะมีในเรื่องของการต่อเติมกิจการนะคะขยับขยายกิจการร้านค้าต่อเติมที่อยู่ที่อาศัยการสร้างบ้านก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะนะหรือใครที่กำลังมองในเรื่องของที่อยู่ที่อาศัยช่วงนี้นะคะอาจจะได้บ้านมือสองนะคะนะเพราะว่ามี Tower นะคะถ้าในเรื่องของการเงินนะคะก็เรียกว่าคนเกิดวันเสาร์นะคะการเงินช่วงนี้ได้มาจ่ายไปนะคะนะมีรายรับที่ดีเข้ามาแต่ก็มีรายจ่ายนะคะที่แย่ออกไปเหมือนกันนะคะเรียกว่า Tower นะคะมีเหตุให้ต้องเสียเงินอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะคะใครบางคนอาจจะหมดไปกับการซ่อมแซมนะคะนะหรือข้าวของมีค่าภายในบ้านอาจจะมีในเรื่องของการพังนะคะนะมีเหตุให้ต้องเสียเงินนั่นเองนะคะถ้าในเรื่องของความรักนะคะนะเรียกว่าช่วงนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นะคะอาจจะเกิดการทะเลาะกันงอนกันนอยกันมีเรื่องไม่เข้าใจกันอารมณ์ขี้หึงขี้หวงขี้ระแวงกันได้ด้วยนะคะหรือใครบางคนอาจจะกำลังรอคอยความรักครั้งเก่าๆนะคะหรือบางคนนะคะเรียกว่าความรักครั้งเก่าๆอาจจะกลับมาสร้างปัญหาสร้างความวุ่นวายใจให้ได้นะคะแต่ถ้าเป็นคนโสดนะคะช่วงนี้นะคะก็เรียกว่าโฟกัสไปในเรื่องของหน้าที่การงานมากกว่านะคะถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะคนเกิดวันเสาร์ต้องระมัดระวังในเรื่องของการปวดบ่าปวดไหล่นะคะต้นคอนะคะนะรวมถึงท้องร่วงท้องเสียกรดไหลย้อนโรคกระเพาะนะคะการเป็นฝีเป็นหนองแผลผุพองการลื่นการหกล้มการตกจากที่สูงนะคะฟืนไฟภายในบ้านก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะตัวเลขจากบ้านเลขที่นะคะบ้านเลขที่เก่าๆก็จะให้โชคด้วยเช่นกันนะคะถ้าเป็นตัวเลขจากไพ่ยิปซีนะคะก็จะมีเลข6มีเลข0แล้วก็เลข8นะคะที่จะให้โชคนะคะสำหรับคนวันเสาร์นะคะคนวันเสาร์หมอฟ้าแนะนำให้ทำบุญนะคะนะเช้ามาใส่บาตรทำบุญกรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะทำบุญกับวัดกับโรงพยาบาลนะคะทำบุญโดยการทำสังฆทานที่เกี่ยวข้องในเรื่องของหยูกยาก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะหรืออาจจะมีในเรื่องของการบริจาคเงินนะคะจ่ายค่าน้ำค่าไฟให้กับทางวัดนะคะก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นในเรื่องของตัวเลขมงคลประจำวันนะคะนะมาดูกันนะคะว่าวันนี้ไพ่ยิปซีจะให้เลขมงคลประจำวันศุกร์ที่ 19 นะคะนะกุมภาพันธ์ 2564 นี้เป็นตัวเลขอะไรกันบ้างเลข 0 นะคะ เลข 1 นะคะ เลข 1 นะคะตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีในวันนี้นะคะก็จะมีเลข 0 มีเลข 1 แล้วก็เลข 1 นะคะนะก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปของหมอฟ้ากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ